เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งอรุณรุ่งค่ะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็ภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะชวนคุณผู้ฟังนะคะ มาพูดถึงหนังสือเล่มนึงค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะนะคะ ชื่อว่าหนังสือร้อยเรื่องง่ายๆเปลี่ยนได้ชีวิตดีค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆไม่กี่อย่างที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นในทันทีค่ะ ผู้เขียนค่ะชื่อพระมะซุโนะชุนเมียวค่ะนะคะ ซึ่งเป็นพระในนิกายเซนค่ะ มาทราบเกี่ยวกับประวัติของผู้เขียนนิดนึงนะคะ พระมาซุโนะซุนเมียวเนี่ยเกิดเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าสามค่ะ ที่จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดเคนโคจิค่ะ นิกายโซโตเซนค่ะ เป็นนักออกแบบสวน แล้วก็เป็นอาจารย์สาขาวิชาออกแบบสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยศิลปะธรรมะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียด้วยนะคะ ท่านสำเร็จการศึกษาจากคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยทามางาวะค่ะ หลังจากนั้นก็ได้บทเรียนที่วัดโซจิจิค่ะ ซึ่งเป็นวัดหลักของนิกายโซโตเซนค่ะ แล้วก็ท่านได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับสวนเซนอันฝังรากลึกในแนวความคิดแบบเซนค่ะ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ท่านก็ได้รับรางวัลนะคะ ที่เป็นรางวัลแรกจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เป็นรางวัลศิลปินหน้าใหม่ค่ะ ซึ่งได้รับในฐานะที่เป็นนักออกแบบสวน แล้วก็ได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีด้วยนะคะ นอกจากนี้เมื่อปี สองพันหก ค่ะ ท่านก็ยังได้รับเลือกจากนิตยสาร Newsweek ฉบับภาษาญี่ปุ่นค่ะ ให้เป็นชาวญี่ปุ่นร้อยคนที่โลกยกย่องอีกด้วยค่ะ ก็มีผลงานเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งต้องขอบอกว่าเมื่อท่านมาเขียนหนังสือค่ะ ท่านก็เขียนหนังสือ เอ่อให้อ่านง่ายๆในสไตล์เซนค่ะ ซึ่งในหนังสือของท่านเนี่ยก็แบ่งออกเป็น สี่ บทด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นกฎทั้งหมด ร้อยข้อด้วยกันนะ ในบทที่หนึ่งเนี่ยเป็นกฎ สามสิบ ข้อนะ ที่จะทำให้คุณสดใสขึ้น แล้วก็ลองเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆดูนะคะ อ่าในบทที่สองก็จะเป็นกฎ สามสิบ ข้อเพื่อปลุกความเชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าหาญในการมีชีวิตนะคะ โดยการลองเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆนะคะ ในบทที่สามของท่านเนี่ยก็บอกถึงกฎ ยี่สิบ ข้อที่จะมอบคำตอบเมื่อเราลังเลสับสนแล้วก็ทุกข์ใจเนี่ยก็ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนดูค่ะ ส่วนบทที่สี่ บทสุดท้ายเป็นกฎ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายค่ะ ที่จะทำให้ทุกวันของเราเนี่ยเป็นวันที่ยอดเยี่ยมค่ะ ก็ลองเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแล้วก็ชั่วขณะนี้ดูนะคะ ค่ะ งั้นมาดูกันค่ะ ในกฎ สามสิบ ข้อแรกที่จะทำให้คุณสดใสขึ้น แล้วก็เพียงแค่ลองเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆค่ะ กฎ สามสิบ ข้อนั้นประกอบด้วยนะคะ กฎข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือหาเวลาอยู่นิ่งๆว่างๆบ้างค่ะ กฎข้อที่สองก็คือลองตื่นเร็วขึ้นสัก สิบห้า นาทีค่ะ ส่วนกฎข้อที่สามก็คือสัมผัสอากาศยามเช้าเนี่ยให้เต็มที่ค่ะ กฎข้อที่สี่ลองจัดเรียงรองเท้าที่เราถอดไว้ดูนะคะ กฎข้อที่ห้าก็คือทิ้งของที่ไม่จำเป็นค่ะ กฎข้อที่หกจัดระเบียบโต๊ะทำงานค่ะ กฎข้อที่เจ็ดก็คือชงกาแฟหนึ่งถ้วยอย่างปราณีตค่ะ กฎข้อที่แปดก็คือเขียนตัวอักษรอย่างปราณีต กฎข้อที่เก้าก็คือลองส่งเสียงออกมาดังๆค่ะ กฎข้อที่สิบก็คือไม่กินอาหารแบบลวกๆค่ะ กฎข้อที่สิบเอ็ดก็คือวางตะเกียบลงทุกคำเวลาที่เรากินอาหารนะคะ หมายความว่าก็ให้โฟกัสกับการกินแต่ละคำนั่นเองค่ะ ส่วนกฎข้อที่สิบสองค่ะก็คือแนะนำให้อดอาหารด้วยการกินผักค่ะ ส่วนกฎข้อที่สิบสามก็คือหาคำพูดที่ชอบไว้ค่ะ กฎข้อที่สิบสี่ก็คือลดสิ่งของในครอบครองลงบ้างค่ะ กฎข้อที่สิบห้าจัดห้องให้เรียบง่าย กฎข้อที่สิบหกทำสวนเล็กๆที่ระเบียงค่ะ กฎข้อที่สิบเจ็ดก็คือลองดำเนินชีวิตด้วยเท้าเปล่าบ้างค่ะ กฎข้อที่สิบแปดลองหายใจออกช้าๆค่ะ กฎข้อที่สิบเก้านั่งสมาธิค่ะ กฎที่ยี่สิบนะคะ ข้อที่ยี่สิบก็คือยืนสมาธิค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบเอ็ดไม่คิดเรื่องที่คิดแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบสองก็คือปรับเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ยให้ชำนาญ กฎข้อที่ยี่สิบสามก็คือค่อยๆหายใจค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบสี่ก็คือประกบมือเข้าด้วยกันค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบห้าหาเวลาในการอยู่คนเดียว ข้อที่ยี่สิบหกก็คือสัมผัสธรรมชาติด้วยมือของตัวเองค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบเจ็ดก็คือไปชมอาทิตย์อัสดงก็คือพระอาทิตย์เวลาตกดินนะคะ กฎข้อที่ยี่สิบแปดก็คือสิ่งที่ได้ทำได้ในวันนี้ก็คือให้ทำในวันนี้เลยค่ะ ข้อที่ยี่สิบเก้าก็คือไม่คิดเรื่องไม่ดีก่อนนอนค่ะ แล้วข้อที่สามสิบก็คือตั้งใจทำในสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ให้เต็มที่ค่ะ นี่คือกฎสามสิบข้อค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสดใสขึ้นค่ะ ลองเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆนี้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ ก็เป็นกฎสามสิบข้อต่อไปค่ะ เพื่อที่จะปลุกความเชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าหาญในการมีชีวิตของเราค่ะ โดยการลองเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆดูค่ะ ประกอบด้วยนะ กฎข้อที่หนึ่งก็คือตระหนักถึงตัวเองอีกคนที่เราจะยังมีตัวเราอีกคนหนึ่งอยู่เสมอค่ะ กฎข้อที่สองก็คืออย่า อย่าเป็นทุกข์กับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ กฎข้อที่สามก็คือให้สนุกกับงานค่ะ ข้อที่สี่ลองทำเพียงแค่จดจ่อกับบางอย่างดูค่ะ ข้อที่ห้าไม่ยึดติดกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ กฎข้อที่หกก็คือไม่โทษคนอื่นค่ะ กฎข้อที่เจ็ดไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น กฎข้อที่แปดไม่ใฝ่หาสิ่งที่ตัวเองไม่มีค่ะ กฎข้อที่เก้าลองหยุดคิดเป็นครั้งคราวดู ข้อที่สี่สิบรู้จักแยกแยะค่ะ ข้อที่สี่สิบเอ็ดลองเข้าร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ ดูแลต้นไม้หนึ่งดอกนะคะ ข้อที่สิบสาม เริ่มต้นให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สิบสี่ ดูแลรักษาตัวเองค่ะ กฎข้อที่สิบห้า ก็คือคิดให้เรียบง่ายค่ะ กฎข้อที่สิบหก ก็คือไม่หวาดกลัวกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ กฎข้อที่สิบเจ็ด ก็คือรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะ กฎข้อที่สิบแปด ก็คือรู้สึกค่ะ ให้รู้สึกแทนที่จะคิดอย่างเดียวค่ะ กฎข้อที่สิบเก้า ก็คืออย่าลืมหัวใจที่รู้สึกว่าน่าเสียดายค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบนะคะ ก็คือไม่ยึดติดอยู่กับมุมมองเดียวค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบเอ็ด ก็คือคิดด้วยสมองของตัวเองค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบสอง ให้เชื่อมั่นในตัวเอง กฎข้อที่ยี่สิบสาม ก็คือเคลื่อนไหวแทนที่จะวิตกกังวลค่ะ กฎข้อที่ยี่สิบสี่ ก็คือมีหัวใจที่ยืดหยุ่นค่ะ ข้อที่ยี่สิบห้า ก็คือเคลื่อนไหวร่างกาย ข้อที่ยี่สิบหก ก็คือรอเวลา ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ก็คือให้คุณค่าในสายสัมพันธ์กับสิ่งของค่ะ ข้อที่ยี่สิบแปด ก็คือลองทำเพียงนั่งเงียบๆดูนะคะ กฎข้อที่ยี่สิบเก้า ก็คือลองทำสมองให้ว่างโล่ง แล้วกฎข้อที่สามสิบ ข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับ เอ่อ การปลุกความเชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าหาญในการมีชีวิตก็คือรื่นรมกับสวนเซนค่ะ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่มีสวนเซนเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองทำสวนเล็กๆในบ้านของเราก็ได้ค่ะ อันเนี้ยก็แค่เราลองเปลี่ยนมุมมองสิ่งต่างๆที่เรามองดูนะคะ เราก็อาจจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็มีความกล้าหาญมากขึ้นก็ได้ค่ะนะคะ นี่คือกฎสามสิบข้อนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกฎอีกยี่สิบข้อค่ะ ที่จะมอบคำตอบให้เราเมื่อเราลังเลสับสนแล้วก็ทุกข์ใจ ผู้เขียนให้เราลองปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนดูค่ะ ก็ประกอบไปด้วยกฎข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือลองทุ่มเทเพื่อคนอื่นบ้างค่ะ กฎข้อที่สองก็คือละทิ้งอกุศลมูลสามนะคะ ก็คือโลภะโทสะโมหะนั่นเองค่ะ กฎข้อที่สามก็คือรู้สึกอยู่เสมอว่าเป็นเพราะคนอื่นเสมอจึงทำให้เรามีวันนี้ เช่นการที่เรามีข้าวรับประทานเนี่ยก็เพราะว่าเรามีชาวนาที่ปลูกข้าวให้เราทานนะคะ หรือเรามีสิ่งต่างๆในทุกวันนี้ไม่ได้เกิดจากเราเพียงคนเดียวค่ะ เป็นเพราะคนอื่นด้วยนะคะ กฎข้อที่สี่ก็คืออย่ายัดเยียดเหตุผลค่ะ กฎข้อที่ห้าก็คือถ่ายทอดหัวใจค่ะ ไม่ใช่ถ้อยคำ กฎข้อที่หกก็คือมองข้อดีของอีกฝ่ายค่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือคบหาคนคนนึงเนี่ยให้ลึกซึ้งค่ะ ข้อที่แปดก็คือจับจังหวะให้ดี กฎข้อที่เก้าก็คือไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนชอบค่ะ ข้อที่สิบก็คือไม่มองอะไรเป็นขาวเป็นดำจนเกินไปค่ะ กฎข้อที่สิบเอ็ดก็คือมองอย่างที่เป็นค่ะ ข้อที่สิบสองก็คือเว้นระยะห่างให้เชี่ยวชาญค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กฎข้อที่สิบสามก็คือให้คิดเรื่องกำไรขาดทุนค่ะ ข้อที่สิบสี่ไม่ยึดติดอยู่แต่กับถ้อยคำค่ะ ข้อที่สิบห้านะคะ กฎข้อที่สิบห้าก็คือไม่หวั่นไหวไปกับความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ ข้อที่สิบหกก็คือมีความเชื่ออยู่เสมอค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดก็คือสนทนากับสวน อันนี้ดิฉันอาจจะปรับหน่อยค่ะ ดิฉันก็คุยกับต้นหมากรากไม้ที่ปลูกค่ะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ ข้อที่ สิบแปดนะคะ ก็คือทำให้คนอื่นดีใจค่ะ ข้อที่สิบเก้าก็คือหาวันที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันค่ะ ข้อที่ยี่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือฟังเรื่องเล่าของผู้สูงอายุบ้างค่ะ อันนี้เป็นกฎ ยี่สิบ ข้อค่ะ ที่จะมอบคำตอบให้เราเมื่อเราลังเลสับสนแล้วก็ทุกข์ใจค่ะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนดูค่ะ นะ ส่วน ยี่สิบ กฎ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายค่ะ ที่จะทำให้ทุกวันของเราเป็นวันที่ยอดเยี่ยมค่ะ ก็คือลองเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแล้วชั่วขณะนี้ดูค่ะ นะ ซึ่งอันเนี้ยดิฉันมาร์กไว้เลยนะ ยี่สิบ ข้อเนี้ยเราควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ กฎข้อที่หนึ่งก็คือการอยู่กับปัจจุบันให้ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ง่ายนะคะ คุณผู้ฟังยากพอสมควรทีเดียวที่เราจะอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่า เอ่อจิตใจของเรานะคะ มันไวเหมือนลิงเลยค่ะ เดี๋ยวไปนู่นมานี่ปุ๊ดป๊าดตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ กฎข้อที่สองก็คือวันธรรมดาธรรมดานี่แหละที่เราจะต้องขอบคุณ ดังนั้นต้องขอบคุณทุกๆวันอยู่เสมอค่ะ กฎข้อที่สามก็คือตระหนักว่าเราได้รับความคุ้มครองอยู่ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างปกป้องคุ้มครองเราอยู่ค่ะ กฎข้อที่สี่ก็คือมองในแง่บวกค่ะ กฎข้อที่ห้าก็คือไม่โลภค่ะข้อที่หกก็คือไม่แบ่งแยกสิ่งต่างๆด้วยความดีความชั่วค่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือยอมรับความจริงในฐานะที่มันเป็นความจริงค่ะ ข้อที่แปดก็คือคำตอบเนี่ยไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ข้อที่เก้าก็คือวิธีการก็ไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเปิดใจค่ะว่าวิธีการมันไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะทำให้เราสำเร็จนะคะ ข้อที่สิบก็คือไม่โอ้อวดค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดก็คือไม่ผูกติดอยู่กับเงินค่ะเพราะจริงๆแล้วเวลาเราทำงานเพื่อเงินน่ะเราจะทุกข์นะคะ นะ ข้อที่สิบสองก็คือยิ่งเวลากังวลใจยิ่งต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ข้อที่สิบสามก็คือสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะ ข้อที่สิบสี่ กฎข้อที่สิบสี่ก็คือการลองดูแลอะไรสักอย่างนะคะ ข้อที่สิบห้าก็คือตั้งใจฟังเสียงของตัวเองค่ะ ข้อที่สิบหกก็คือใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีคุณค่าค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดก็คือใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะ ข้อที่สิบแปดก็คือไม่ละเลยที่จะเตรียมตัวค่ะ ข้อที่สิบเก้าก็คือคิดถึงความตาย ข้อที่ เอ่อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือลงแรงตอนเนี้ยเวลาเนี้ยให้เต็มที่ ซึ่งอันนี้เป็นกฎ ยี่สิบ ข้อค่ะ ที่จะทำให้ทุกวันของเราเป็นวันที่ยอดเยี่ยมค่ะ ก็ลองเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน แล้วก็ชั่วขณะเวลานี้ดูนะคะ เราก็จะพบว่าแต่ละวันของเราเนี่ยจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้คือกฎร้อยข้อนะคะ ซึ่งเป็นร้อยเรื่องง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นชีวิตที่ดีได้ค่ะ ก็ลองเอาไปทำดูค่ะ แล้วก็ได้ผลอย่างไรนะคะ เพื่อนๆลอง ลอง เอ่อ เอ่อ คุณผู้ คุณผู้ฟังดิฉันติดเพื่อนๆ คุณผู้ฟังก็ลองเอามาแบ่งปันกันดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า เอ่อ สิ่งที่เรานำมาดีแล้วก็มีประโยชน์นะ คุณผู้ฟังก็ช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ